ลูกหนูแกสบี้นะคะ ก็คือพอเขาคลอดออกมาเนี่ย คุณแม่เขาเลียถุงน้ำคร่ำให้ใช่ไหมคะ ทีเนี้ยคือเขาจะไม่เหมือนหนูแบบหนูบ้านหรือหนูทั่วไปที่ออกมาแล้วจะต้องเป็นแบบตัวสีแดงก่อนแล้วค่อยมีขนนะคะ เขาก็คือแบบพอออกมาปุ๊บเขาจะมีขนเลย มีเล็บ ลืมตาได้เลย พอออกมาชั่วโมงนึงเนี่ยเขาจะเริ่มเดินละ พอหลังจากนั้นนะคะ หลายชั่วโมงถัดไปเนี่ยเขาจะวิ่งแล้วค่ะ ก็คือเขาจะแบบแข็งแรงไวมาก แล้วก็คือแบบ พอมา ครบ 5 วันเนี่ยค่ะ เขาก็วิ่งกระโดดสนุกสนานเลยนะคะ เฮฮาค่ะ แล้วก็เท่าที่แอดมินนะคะสังเกตดูก็คือน้องหนูแกสบี้ที่เกิดมาตั้งแต่วันแรกนะคะ เขาสามารถกินหญ้าอัลฟาฟาได้เลย แล้วก็สามารถกินอาหารเม็ดเล็กสำหรับหนูแกสบี้ได้เลยนะคะ นั่นแสดงว่าเขาเนี่ยมีฟันตั้งแต่แรกเกิดแล้ว แต่ว่าหลักๆของเขานะคะ เขาจะกินนมของคุณแม่นั่นเองค่ะ แล้วก็ที่เขาจะกินอีกอย่างนึงก็คือข้าวสาลีค่ะ เพราะว่ามีประโยชน์มากนะคะต่อร่างกาย แล้วก็ข้าวสาลีเนี่ย คือยิ่งช่วงที่คุณแม่ ต้องให้นมลูกหนูเนี่ย เขาจะต้องกินข้าวสาลีให้เยอะมากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ เพราะว่า ข้าวสาลีเนี่ยตรงเนี้ยมันจะทำให้เขามีน้ำนมเพื่อเลี้ยงดูลูกของเขานะคะ ถ้าสมมติว่าสำหรับบ้านใครนะคะที่ไม่มีแบบ กรงใหญ่อย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถใช้เป็นแบบ ตะกร้า แต่ว่าเอาเป็นตะกร้ากว้างๆหน่อยอะไรอย่างงี้ก็ได้ค่ะ แบบแล้วก็มีผ้าให้เขาเวลาเขาปวดท้องคลอดเขาก็จะคลอดออกมาเอง แล้วเขาก็จะเลีย น้ำคร่ำเลียสายสะดือลูกเขาเองนะคะ คือเขาจะจัดการเองหมดเลย แล้วทีนี้ ลูกหนูเนี่ย คือ เขาเนี่ย จะเหมือนพ่อเหมือนแม่เนี่ย บางทีเขาก็จะแบบเหมือนทั้งพ่อเหมือนทั้งแม่ไปเลย บางตัวก็เหมือนพ่อ บางตัวก็เหมือนแม่แบบนี้ไป แต่ว่าอันนี้นะคะน้องชิซุกะจังเนี่ยก็คือเป็นท้องแรก แล้วก็น้องเนี่ยอายุเพิ่งจะได้ 5 เดือนหมาดๆนะคะ ก็ ท้องมา ตั้งแต่อายุตอน 4 เดือนแล้วนะคะ แล้วทีนี้น้องก็ ท้องกับเปโกจังปุ๊บ ทีนี้วันนั้นที่แอดมินนะคะ เคยแนะนำน้องว่า มีน้องใหม่สมาชิกใหม่มานะคะนั่นนะคะ ตอนนั้นเนี่ยคือน้องเนี่ยท้องแล้วอ่อนๆ แต่ว่าตอนนั้นนะแอดมินเนี่ยยังไม่รู้ แล้วตอนหลังเนี่ยแอดมินก็มารู้นะคะว่าน้องเนี่ยท้อง คือสังเกตได้จากการกินของน้องคือน้องกินเยอะขึ้น บวกกับที่ท้องของน้องเนี่ยใหญ่ขึ้นแบบใหญ่ขึ้นไวมาก แล้วก็ จับคำลูบคำไปที่ท้องของน้องเขาอะค่ะ คือถ้า น้องเขาไม่ได้ท้องเนี่ย พอจับไปเนี่ยมันจะไม่มีไตๆหรือเป็นก้อนอยู่ในท้องนะคะ จับไปคือมันจะนุ่มเลย แต่ว่าอันเนี้ยพอจับไปปุ๊บเนี่ยมันเป็นก้อนๆเป็นไตๆนะคะ ก็คือเป็นลูกหนูนะคะที่อยู่ในท้องของคุณแม่ แล้วทีนี้พอเขาออกมา แล้วเนี่ย คือการดูแลง่ายๆเลยนะคะ ก็คือเราต้องบำรุงแม่หนูเนี่ยให้ได้มากที่สุด ตอนที่เขาเริ่มท้องเนี่ยก็ต้องดูแลบำรุงด้วยเช่นกันนะคะ เพราะว่าเขาต้องมีน้ำนมให้ลูกเขาพอลูกเขาออกมาปุ๊บลูกเขาก็กินน้ำนมได้เลย แล้วก็ อาหารที่บำรุงเขาได้เนี่ยก็จะมีหลากหลายอย่างนะคะ อย่างของแอดมินเนี่ยที่แอดมินให้นะคะ ก็จะมีหญ้าขน ข้าวสาลี เตยหอม แล้วก็ใบตอง แล้วก็มีกะเพรา มีแครอท แตงกวา มะม่วง อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่น้องชอบกินก็จะเป็นฝรั่ง ค่ะ แล้วก็มีอาหารเม็ดอาหารเสริม แล้วก็ มีเป็น อาหารเม็ดใหญ่ สำหรับหนูตัวใหญ่ที่แบบตั้งแต่ระดับ1ปีขึ้นไปให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็มีหญ้าแห้งให้ด้วยนะคะหญ้าอัลฟาฟาอย่างนี้นะคะ ก็คือบำรุงทุกวิธีทางเลย แล้วก็พอ คุณแม่หนูแกสบี้เนี่ยเขากินเข้าไปปุ๊บ ทีเนี้ยเขาก็จะร่างกายแข็งแรง แล้วก็มีน้ำนมเพียงพอให้สำหรับลูกๆเขาพอลูกๆเขาเกิดมา ทีนี้ พอเขาเกิดมาปุ๊บอ่ะ ก็ มีน้ำนมให้ลูกๆกินละ แต่ว่าเราก็ยังต้องบำรุงคุณแม่ต่อไปด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าจะเห็นว่าลูกๆของเขาเนี่ยสามารถกินข้าวสาลี กินหญ้าอัลฟาฟาหรือว่ากินหญ้าขนได้เลยอย่างเงี้ย คือเขาสามารถกินได้ก็จริงนะคะ แต่ว่าหลักๆที่เขาต้องกินเนี่ยก็คือนมของแม่นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะก็ ต้องบำรุงหลักๆหรือคือบำรุง หนูที่เป็น คุณแม่ ให้มีน้ำนมอยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วทีนี้ถ้าเขามีน้ำนมอยู่ตลอดเวลาเนี่ย ลูกหนูก็จะโตไว เพราะว่าเขา มีน้ำนมให้กินตลอด หลักๆ คือเขาจะกินน้ำนม แล้วก็ สำหรับ บ้านไหนนะคะที่มีลูกหนูมากกว่า2ตัว แต่ว่าหนูแกสบี้เนี่ยแม่หนูเนี่ยเขามีนมเพียงแค่2เต้าเท่านั้นนะคะ แล้วถ้ามันมากกว่า2ตัวขึ้นไปแบบ 4-5 ตัวเลยอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้เนี่ยเราก็ต้องใช้นมช่วยเสริม ซึ่งนมที่ช่วยเสริมเนี่ยก็จะเป็นนมแพะนะคะ คืออันนี้นะคะก็จะมี ให้ เลือกดูเลือกซื้อกันในตามร้านค้าสำหรับที่เขาขาย อาหารสัตว์เลี้ยงทั่วไปเกี่ยวกับหนูแกสบี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถหาซื้อหาดูได้ที่สนามหลวง2จตุจักรหรือสามารถถามหาความรู้จากคนที่เขาขายลูกหนูแกสบี้เพิ่มเติมก็ได้นะคะแล้วก็ ใน ออนไลน์นะคะในตลาดออนไลน์อย่างเงี้ยใน Lazada นะคะก็จะมีพวกนมสำหรับ ป้อนเสริมลูกหนูนะคะเพราะว่า คุณแม่เนี่ยมีนม2เต้าแต่ลูกมีอยู่ 4-5 ตัวเลยอย่างเงี้ยมันนมจะไม่เพียงพอนะคะก็คือเราต้องสลับป้อนเสริม แบบเหมือนกับว่าเรา2ตัวนี้กินนมแม่ส่วนที่เหลือเนี่ยกินนมแพะแล้ววันถัดไป ปุ๊บ2ตัวนั้นเนี่ยก็มากินนมแพะส่วนอีก2ตัวที่เหลือก็ไปกินนมแม่อย่างนี้นะคะก็คือแบบสลับหมุนเวียนผลัด เปลี่ยนกันไปนะคะมันจะทำให้ลูกหนูเนี่ยแข็งแรงแล้วก็กรงขนาดเลี้ยงเนี่ยเดี๋ยวแอดมินจะขึ้นภาพไว้ให้นะคะว่ากรงที่แอดมินเนี่ยไปซื้อมาใหม่เป็นกรงเลี้ยงเนี่ยก็คือแบบให้เป็นบ้านของเขาเลยเนี่ยเป็นลักษณะยังไงนะคะอันนี้ที่ซื้อมาก็ 1,530 บาทนะคะ ก็น้องเขานะคะก็โอเคนะคะถูกใจกับบ้านแล้วเขาก็ชอบขึ้นไปชั้น2นะคะเพราะว่าจะมีลมเย็นๆสบายๆให้เขาก็คือกรงแบบนี้ค่ะจะเป็นกรงที่เหมาะ ในการเลี้ยงหนูแกสบี้มากที่สุดแล้ว แล้วก็ ไว้สำหรับที่เป็นคุณแม่หนูแกสบี้กับลูกหนูแกสบี้อยู่เนี่ยเหมาะที่สุดแล้วนะคะแต่ว่าถ้าสำหรับใครไม่สะดวกนะคะก็สามารถใช้เป็นกรงที่เล็กกว่าหรือเป็นรูปแบบอื่นก็ได้นะคะก็คือแบบอันนี้ไม่ฟิกไม่ได้จำกัดว่าจะต้องแบบเป็นกรงนี้เท่านั้นไม่ใช่นะคะแค่เป็น guideline ว่ากรงแบบนี้จะดูเหมาะมากกว่ากรงอื่นๆแค่นั้นค่ะ แล้วเดี๋ยวทีนี้เราก็ไปดูภาพของน้องๆกันเลยนะคะซึ่งแอดมินเนี่ยก็ได้ถ่ายภาพของน้องๆเขาเอาไว้นะคะแล้วจะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยค่ะ